การแบ่งเวลาระหว่างความสำเร็จในงาน แล้วก็ความสุขในชีวิตครอบครัวถูกไหมครับการให้เวลาส่วนตัวในครอบครัวแล้วการทำงาน
อืม
ผมคิดว่าคือคืออย่างที่บอกผลโพลเนี่ยนอกใจเนี่ยผมส่วนตัวนะมันเป็นปัญหาที่มันเกิดไปแล้ว แล้วมันแก้ไม่ได้คือเป็นปัญหาที่แก้ยาก
อืม
แต่คำถามคือมันเริ่มจากอะไร ผมบอกเลยว่าชีวิตสมรสเนี่ยมันเกิดปัญหาส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นจากน้ำผึ้งหยดเดียวแหละ ปัญหาเล็กๆนิดหน่อยแล้วก็ทนกันเอาไว้ ซึ่งอย่างแรกเลยที่ที่เป็นปัญหาที่เมื่อกี้พี่จูเลียเปิดประเด็นไว้ก็คือเรื่องของการจัดเวลาเนาะความสำเร็จในงาน การใช้เวลากับงานกับการทำธุรกิจต่างๆ กับการแบ่งเวลาให้กับครอบครัว กับเวลาส่วนตัวกับกับคนที่เรารักเนี่ยพอมาทำงานในชีวิตจริงขึ้นมาเนี่ยมันมันไม่สมดุล พอไม่สมดุลปุ๊บมันก็ตอบสนองต่อกันและกันไม่ได้ถูกไหมครับก็เกิดความไม่พึงพอใจกัน ซึ่งจากที่ผมลองดูเนี่ยปัญหาปัญหาในในเรื่องนี้อย่างแรกเลย ผมคิดว่ามันมาจากเคยก่อนไปเชื่อพระเจ้าเนี่ยผมก็มีปัญหาเนี่ยนะคือผมแยกเวลาไม่ได้ คือเราแต่งงานมาภรรยาเนี่ยเขาอยากได้ความความเอาใจใส่ แต่เราอ่ะเรามีธุรกิจที่เราต้องดูแล เราต้องเฮ้ยความสำเร็จเนี่ยมันคือตัววัดว่าเราเนี่ยคือคนที่ประสบความสำเร็จถูกไหมฮะฉะนั้นคือเราก็บอกว่ายิ่งเราทำงานเยอะเนี่ยมันก็เราก็จะมั่นใจไงว่าเราจะเราจะประสบความสำเร็จ แต่เอ้ยแต่ภรรยาเราก็บอกว่าทำไมเธอกลับบ้านช้าจังอะไรเงี้ยเธอน่าจะกลับเร็วกว่านี้นะอะไรเงี้ยมันก็จะย้อนแย้งกัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่ามันมาจากพวกของทั้งความกระวนกระวายเนาะกลัวไม่รวย กลัวไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าอย่างหนึ่งผมคิดว่าพอเราไม่รู้จักพระเจ้านะครับคือพี่น้องที่ฟังอยู่คือพอเราไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยเราจะถูกค่านิยมทางสังคมอะครับค่านิยมโดยเฉพาะค่านิยมของความสำเร็จ เกียรติยศการลาภยศสรรเสริญต่างๆเนี่ยคือถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราจะไม่เป็นแบบนี้ พอเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำแบบนี้ เราก็รู้สึกว่าใครก็ตามที่ทำให้เราไม่ได้ทำแบบนี้มันเป็นอุปสรรค แล้วหลายครั้งเนี่ยชีวิตสมรสหรือว่าชีวิตคู่คู่ชีวิตของเราเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเราเราชี้นิ้วเราออกไปว่าเนี่ยเธอนี่แหละทำให้ฉันไม่สามารถจะทุ่มเทกับการทำงานได้ แล้วฉันก็เลยเป็นแบบนี้ไงฉันเลยทำอะไรไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งหมดก็คือเกิดจากความกระวนกระวายอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีบางคนก็มีความคาดหวังของสังคมรอบข้างด้วยอ่าแบบแต่งงานอยู่ในกงสีอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็มองอยู่ไม่ได้นะฉันต้องทำอย่างนี้เพื่อให้คนเห็นว่าตั้งใจทำงาน
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้หลายๆครั้งเนี่ยมันก็เลยมีการแบ่งแยกเวลาไม่ไม่เท่ากัน แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเรามีความเครียดสะสม ทุกคนก็ทุกฉันอยากจะมีเวลาส่วนตัวของฉันอ้าวแล้วก็มีปัญหาไปเรื่องฉันจะเล่นเกมดูบอลนู่นนี่นั่นอ้าวคนนี้ก็อยากจะได้เวลาก็มีปัญหาเนี่ยครับพี่จูเลีย
อืมแล้วแล้วความคาดหวังอ่ะในฐานะคุณโต้งเป็นผู้ชายใช่ป่ะคะความคาดหวังในเรื่องของการใช้เวลาเนี่ยคาดหวังยังไงในเรื่องของการใช้เวลาส่วนตัวกับเวลาในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าถ้าถามผมเนี่ยก่อนก่อนเชื่อพระเจ้าเนี่ยแล้วก่อนแต่งงานเนี่ยคือผมเป็น workaholic อ่ะคือผมเป็นคนบ้างาน
อืม
คือผมทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไรเงี้ยคือแล้วเรามีความรู้สึกว่ายิ่งเราทำงานเนี่ยเรายิ่งรู้สึกว่าเราเรามีคุณค่า
ค่ะ
แต่แต่พอเวลาเราช่วงเราแต่งงานใหม่ๆเนี่ยเราเราจะจูนไม่ได้ เพราะว่าเรา เหมือนกับเราเราถูกฝึกมาว่าเราต้องทำงานเป็นหลักแล้วมันเหมือนแต่ละยุคแต่ละสมัยค่านิยมในสังคมมันหล่อหลอมคนฉะนั้นอย่างอย่างถามพี่จุลิถามว่าแล้วผมทำยังไงก็คือต้องบอกเลยว่าถ้าไม่รู้จักพระเจ้าตายแน่ๆบอกเลยผมจัดเวลาไม่ได้จริงๆคือเราจะมีมาตรฐานของเรามาตรฐานหนึ่งสิอย่าเกินนี้นะถ้าเกินเนี้ยฉันจะทำงานไม่ได้ตามมาตรฐานที่ฉันจะทำ
อืม ค่ะ อือฮึ
พอฉันทำไม่ได้ตามมาตรฐานฉันจะเริ่มโทษแล้วว่าอะไรที่ทำให้ฉันไม่มีเวลาเท่านี้เนี่ยคือตอนแม้กระทั่งคู่สมรสผมเองเนี่ยตอนตอนที่ผมยังไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อของของความคาดหวัง
ค่ะ
ของความกระวนกระวายในในความสำเร็จทางธุรกิจหรือว่ามาตรฐานทางสังคมในความสำเร็จที่มันครอบเราอยู่อยากจะหนุนใจพี่น้องหลายๆคนครับถ้าแต่ละท่านรู้สึกว่าโหมันมันรู้สึกหนักอ่ะผมบอกเลยคุณต้องรู้จักพระเจ้าจริงๆเพราะว่าพอผมรู้จักพระเจ้าปุ๊บเหมือนพระเจ้าปลดปล่อยครับว่าพอพระเจ้าพระเจ้าปลดปล่อยผมจากกรงขังเราอ่ะอย่างในมัทธิวบทที่บทที่หกใช่ไหมที่ข้อสามสี่บอกว่าอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เพราะวันพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเองแต่ละวันก็มีคือพระเจ้าไม่ให้เรากระวนกระวายอ่ะแต่คำถามคือว่าเราจะไม่กระวนกระวายได้เนี่ยมันมันไม่อยู่ที่ตัวเราไงไม่ใช่ว่าบอกตัวเรานะอย่ากระวนกระวายไม่ใช่อ่ะแต่เพราะว่าเรารู้ว่ามีพระเจ้าอยู่
อืม
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้พึ่งพากำลังตัวเองต่อไปเนี่ยมันเลยเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ผมสามารถหลุดออกจากเราต้องมีมาตรฐานเท่านี้นะฉันต้องขอเวลาเท่านี้ถ้าฉันถ้าใครมากินเวลาของฉันตรงนี้ไปฉันจะโกรธแล้วนะเพราะฉันถูกล่วงล้ำเวลาของฉันแต่พอเรามีพระเจ้าปุ๊บ ไม่เป็นไรคือมีเท่าไหร่พระเจ้าอนุญาตให้มีเท่านี้เราก็ชื่นชมยินดีกับเวลาที่เรามีอยู่แล้วเราก็ค่อยๆใช้พึ่งพาพระเจ้าแล้วก็ใช้สติปัญญาของเราในการที่จะมีห้าชั่วโมงก็ทำแบบห้าชั่วโมงนี่แหละหรือว่าวันนี้มันจะมีสามชั่วโมงก็ทำแบบสามชั่วโมงเพราะเราเชื่อว่าเพราะเราไม่ได้เชื่อว่าตัวเราเองเป็นคนคนควบคุมโลกทั้งโลกนี้แต่เราเชื่อว่าพระเจ้าควบคุมอยู่ฉะนั้นถ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ควบคุมทุกสิ่งอยู่เนี่ยเรามีหนึ่งนาทีพระเจ้าก็สามารถทำให้หนึ่งนาทีที่เรามีเนี่ยเกิดผลเป็นร้อยเท่าพันเท่าได้ฉะนั้นด้วยความวางใจในพระเจ้าเนี่ยเลยทำให้ผมข้ามปัญหาตรงนี้ไปได้ครับพี่จุ
ค่ะ